สาวนครนนท์พลิกแซงเฮขอนแก่นมีลุ้นชิงดำนัดสุดท้ายในรายการไทยแลนด์ลีก นักตบสาวนครนนท์อัดแซลมิ่งเอาชนะ สามต่อหนึ่ง เซตเก็บสามแต้มพลิกแซงขอนแก่นที่มีสิบสองแต้มลุ้นชิงดำในนัดสุดท้ายที่ต้องดวลกันเองเพื่อเป็นทีมที่สี่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศในการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกเลกที่สองสัปดาห์ที่สิบเอ็ดการแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัปดาห์ที่สิบเอ็ดเลกที่สองณสนามศูนย์กีฬาเทศบาลนครนครปฐมจังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขันสัปดาห์ที่สิบเอ็ดเพื่อเฟ้นหาอีกหนึ่งทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศหลังจากที่ทีมชายนั้นต้องขับเคี่ยวกันจนถึงสัปดาห์สุดท้ายของการแข่งขันระหว่างทีมเกาะกูดคาบาน่าและทูปลูกปัญญาเพื่อแย่งตั๋วใบสุดท้ายเข้าสู่รอบตัดเชือกส่วนเกมในวันนี้นั้นเป็นการขับเคี่ยวแย่งตั๋วใบสุดท้ายของทีมหญิงหลังจากที่ได้สามทีมแรกทะยานเข้ารอบไปแน่นอนแล้วอย่างแชมป์เก่าไดมอนด์ฟู้ดที่ไร้พ่ายเก็บชัยสิบเอ็ดนัดรวดตามมาด้วยนักตบสาวดีกรีแชมป์สองสมัยสุพิมพ์และนักตบสาวย่าโมนครราชสีมาส่วนอีกหนึ่งทีมเป็นการขับเคี่ยวแย่งตั๋วใบสุดท้ายระหว่างขอนแก่นที่แข่งไปแล้วสิบเอ็ดนัดชนะสี่แพ้เจ็ดมีสิบสองคะแนนกับนครนนท์ที่แข่งมาแล้วสิบนัดชนะสามแพ้เจ็ดมีสิบคะแนนและสาวนครนนท์ลงสนามนัดที่สิบเอ็ดกับแซลมิ่ง อาร์ เอส ยู ทีมอันดับหกของตารางแข่งมาแล้วสิบนัดชนะสามแพ้เจ็ดมีแปดคะแนน ในการเจอกันของนครนนท์กับแซลมิ่ง หากนักตบสาวนครนนท์เก็บสามแต้มมาครองได้จะทำให้คะแนนนำขอนแก่นทันที และต้องไปวัดกันเกมนัดสุดท้ายที่ทั้งสองทีมจะต้องเจอกันในวันที่สิบสองกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดังนั้นเกมนัดนี้จึงถือว่ามีผลต่อการเข้ารอบของทั้งคู่จึงส่งผู้เล่นตัวหลักลงสนามนครนนท์นำโดยสิรินาถโพเจริญวลิศลาศรีทาเลิศออนอนงไสยศรีรัชดาชะอ้อนโฉมนันทิการธัญภูและอียังดุงทานทาสลับกันลงสนาม ส่วนฝั่งของแซลมิ่งนำโดยกัปตันทีมกาญจนากุไทยสงฆ์เกวลินสุวรรณวงศ์ ชุลีพรเลิกวิเศษสุภัตตาศรีละสะ ปิยวันพุทธลอดสมัชชาลังบุผาลงสนามเปิดเกมในเซตแรกนักตบสาวนครนนท์ที่มีจุดเด่นเรื่องของเกมรับตั้งรับเกมบุกของสาวแซมมิ่งได้อย่างเหนียวแน่นยื้อจนคู่แข่งเล่นเสียเองเก็บแต้มปิดเซตแรกเอาชนะมาด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบ คะแนน ขึ้นนำก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซต เซตที่สองเกมยังเป็นของนครนนท์ที่เล่นได้เหนือกว่าของทั้งเกมรุกและเกมรับใช้เวลาเพียงแค่ สิบเก้า นาทีปิดเซตเอาชนะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง คะแนนนำ สองต่อศูนย์ เซต แต่เกมกลับไม่จบลงเพียงแค่เซตที่สามเพราะเซตที่สามนั้นแซลมิ่งที่ฮิตสู้ไม่ปล่อยให้จบเกมง่ายๆพยายามพลิกเกมกลับมาเป็นของตัวเองจนเอาชนะเก็บชัยในเซตที่สามมาครองได้ไล่มาเป็น หนึ่งต่อสอง เซต เดินทางมาสู่เซตที่สี่ เกมกลับมาเริ่มสูสี หลังจากที่แซลมิ่งปรับรูปแบบการเล่นใหม่ ทำให้เกมสูสี ในขณะที่นครนนท์ก็ตั้งรับเหนียวแน่น โดยเฉพาะการสกัดบอลหน้าเน็ตทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ เก็บแต้มให้ทีมเอาชนะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง คะแนน สรุปนครนนท์ชนะสโมสรแซลมิ่ง อาร์ เอส ยู สามต่อหนึ่ง เซต ด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อสิบ ยี่สิบห้าต่อสิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า และ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เก็บสามแต้มมาครองได้สำเร็จ ส่งผลให้สโมสรนครนนท์แข่ง สิบเอ็ด ชนะ สี่ แพ้ เจ็ด มี สิบสาม คะแนน ขึ้นแซงขอนแก่นมี สิบสอง คะแนน แต่คู่นี้ต้องมาชิงดำลุ้นเข้ารอบ สี่ ในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ที่เจอกันเอง ส่วนสโมสรแซลมิ่ง อาร์ เอส ยู วี ซี แข่ง สิบเอ็ด ชนะ สาม แพ้ แปด มี แปด คะแนน ทำให้ตกรอบทันที